เห็นหนังสือเล่มนี้ไหม ชื่อว่า The Power of your Subconscious Mind แปลว่าอะไร พลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ พลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ หนังสือเล่มนี้มันสุดยอดมาก คุณดูผมอ่านจนแบบ ตอนนั้นผมอ่านตอนอายุประมาณเท่าไหร่วะ14 15 ตอนนั้นแบบเริ่มที่จะเริ่มรู้พลังจิตของตัวเองแล้ว เพราะเป็นนักว่ายน้ำเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนผมเป็นนักว่ายน้ำตอนอายุ 14 นะครับ แล้วก็ชนะใช้พลังจิตชนะการว่ายน้ำแล้วก็ เลยคิดว่าเฮ้ยมนุษย์เรามีพลังจิตขนาดนี้ทำไมเรา ใช้ชีวิตเราต้องไม่ใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์เราต้องใช้ชีวิตแบบยิ่งใหญ่ วันนี้ผมจะมาสอนให้พวกคุณนะครับ ทุกคนนะไปรีบแชร์เลยวันนี้ใครแชร์คือเรากำลังช่วยชาติ เรากำลังช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้เพราะผมต้องการให้คุณใช้พลังจิตพลังสมองของคุณอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ช่วยกันแชร์วันนี้ผมจะเนี่ยดูดิดูหนังสือเล่มนี้นะแล้วก็ดู นะดูมันเป็นชิ้นส่วนขนาดนี้แล้วก็มีอะไรมีอันนี้ ดูมันเป็นชิ้นส่วนๆอย่างนี้นะ ผมอ่านซะแบบว่ากระจุยกระจายหนังสือเล่มนี้มันสุดยอดมันเปลี่ยนชีวิตผมผมจะมาสอนเรื่องพลังจิตของคุณแล้วเตรียมตัวนะครับทำเวิร์กช็อปด้วยเตรียมตัวทำเวิร์กช็อปคือเราจะต้องทำไปด้วยกันผมจะสาธิตให้คุณดูเลยว่าคุณเองก็มีพลังจิตยิ่งใหญ่นะครับคุณเองก็มีพลังจิตยิ่งใหญ่นี่คุณดูนะหนังสือประเภทที่ผมอ่านมาตั้งแต่เด็กตลอดนี่อีกอันหนึ่งคือ Accelerated Learning Accelerated Learning แปลว่าอะไรการเรียนอย่างเร่ง speed การเรียนอย่างเร่ง speed เนี่ยผมอ่านทุกอันเลย มันมีสอนเรื่องของการใช้พลังสมองใช้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมโคตรชอบเลยเพราะอะไรเพราะผมจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกให้ได้คือเป็นอันดับหนึ่งในด้าน conductor ซึ่งจะต้องรู้เยอะมากซึ่งจะต้องมีทักษะเยอะมากภาษาต้องรู้6ภาษาแล้วก็จะต้องเก่งในการพูด การโน้มน้าวคนการสื่อสารคนการเป็นผู้นำการพูดต่อหน้า สาธารณชนอะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องเก่งทุกเรื่อง ผมก็เลยอ่านหนังสือเล่มนี้มันเปลี่ยนชีวิตของผมเลยวันนี้จะเอามาสรุปให้ผมฟังอีกอันหนึ่งนี้นะนี่แบบสุดยอดหนังสือที่สุดยอดมากเลยเดี๋ยวจะสรุปให้คุณฟัง Power Mind System Power Mind System นี่คือหนังสือประเภทที่ผมอ่านตลอดเลยนะมันอยู่ติดบ้านผมย้ายบ้านไปไหนก็ติดไปด้วยอ่านดูดินี่มีอะไรเต็มไปหมดเลย หนังสือเล่มนี้แม่งสุดยอดมาก Power Mind System ทำยังไงที่จะสร้างระบบให้จิตของคุณนี่มันเป็น power house เป็นแบบว่าเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่วันนี้จะมาทำ exercise ด้วยนะทุกคนเตรียมตัวไปเรียกเพื่อนๆมาเรียกพ่อแม่พี่น้องของคุณมาดูให้หมดเลยเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าคนอื่นคุณต้องไปจ่ายค่า อ่ะ
Training
training กี่แสนเป็น 2-3 แสนอ่ะเนาะไปเรียนกับพวกสมมติคุณไปเรียนเมืองนอกเขาก็ชาร์จคุณ 2-3 แสน โทนี่โรบินส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชาร์จคุณ 2-3 แสนคุณจะได้ไปเรียนทำเอ็กซ์ไซส์พวกนี้แต่วันนี้ผมสอนฟรีหน้าไลฟ์แล้วก็จะสอนเคล็ดลับของคุณเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ถ้าใครยังไม่ประสบความสำเร็จใครยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่รวย มันมาจาก จิตของคุณเท่านั้นเองจบมันไม่เกี่ยวกับการศึกษา confirm อีกทีนะมันไม่เกี่ยวกับการศึกษาว่าคุณเรียนไม่สูงเรียนไม่เก่งไม่เกี่ยวเลยผม confirm 100% ว่ามันไม่เกี่ยวแล้วยิ่งถ้าคุณเรียน การศึกษา เฉพาะแค่ในประเทศไทย คุณอาจจะได้ข้อมูลมาผิดๆก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องห่วงเราว่าถ้าคุณการศึกษาต่ำ อาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่คุณไม่ได้ข้อมูลผิดมาเข้าใจป่ะวันนี้เราทำระบบใหม่นะเรามี sidekick เขาเรียกฝรั่งเรียกว่า sidekick คือแบบว่าแต่อย่างถ้าคุณไปดูทอล์กโชว์ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีคนหนึ่งที่ช่วยเขาพูดอยู่ไหนจะไหนเอาให้ดูหน่อยเดี๋ยวว่า sidekick รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไหนใส่ picture in picture เข้ามาหน่อยเดี๋ยว P in P อ่ะเร็ว แหมอ้อมทีมเราบอกอาจารย์ดูหล่อเป็นพิเศษหน้าเด็กอ่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะพี่ต้น
โอ้โห
น้องต้นเว้ยอะไรอ่ะ
น้องต้นค่ะ อาจารย์บอกเท่าไหร่ 25 ถ้าคุณเกิน
25 ครับ
25 คือคุณต้องเรียกว่าอาจารย์น้องต้นทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่แล้ว
<laughs>
โอเค นี่วันนี้นี่มีมุกมาด้วยนะเนี่ยวันนี้นะคุณเตรียมพร้อมวันนี้เด็ดสุดๆไม่เคยสอนแบบนี้นี่มีสะกดจิตด้วย มีสะกดจิตด้วยนี่เดี๋ยวคุณได้ดูเดี๋ยวคุณได้ดูไปแชร์เพื่อนๆมาไปเรียกเพื่อนๆมาด่วนเลยวันนี้จะเปลี่ยนประเทศกันแล้วก็มีอะไรอีกของเล่นอะไรอีกวะอ๋อมีของเล่นหลายอย่าง เอาแค่เบาๆแค่นี้ก่อนนี่ก็มี แต่จริงๆก็ exercise อันเดียวกัน2อันนี้นะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวคือเวิร์กช็อปเนี่ยมีเยอะ แต่ว่าให้แน่ๆเนี่ยหนึ่งเวิร์กช็อปให้ train คุณตอนนี้นะ
ใช่โอเควันนี้แบบว่ารู้สึกจริงๆนะรู้สึกสบายใจขึ้นเวลามี เบอร์2มาช่วยเพราะว่าผมจะไม่ต้องพูดตลอดเวลาไงเพราะมีเวลากินน้ำกินท่าบ้าง
บางคนก็แบบว่าอยากฟังอาจารย์ตลอดโค้ชใหม่ไม่ต้องพูดได้ไหมคะอะไรเงี้ยก็มี
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก มีเดี๋ยวแบน <laughs> พูดเล่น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 เราไม่แบนพูดเล่น ไม่ได้แบนเรื่องแค่นี้ เดี๋ยวแฟนคลับผมกลัวใหญ่แฟนคลับกลัวอาจารย์เดี๋ยวกลัวอาจารย์แบนห้ามไม่กระดุกกระดิกไม่ใช่นะจ๊ะไม่ได้ร้ายกาจขนาดนั้นนะจ๊ะโอเค <laughs> หล่อสดชื่นค่ะโอเคคุณเห็นไหมที่ข้างหลังเนี่ยเราเตรียมงานนี่แมรี่เตรียมงานคริสต์มาสแล้วนะพรุ่งนี้มีงานคริสต์มาสที่บ้านนะเชิญคนโอ้โหมาเป็นร้อยเลย <laughs> แต่ฝรั่งทั้งบ้านเลยแมรี่เชิญคนที่โอ้พรุ่งนี้จะสนุกมากอาจจะไลฟ์ให้ดูนิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรานะครับโอเคอ่ะ ทุกคนนะครับฝากแชร์ด่วนเลยให้ถึง 2,000 แล้วกันเร็ววันนี้ต้องให้ถึง 2,000 อ่ะเดี๋ยวสอนเลยเร็วนี่กี่แชร์ละ โอ้ยน้อยจัง375แชร์
อยู่กัน 1,500 คน
อยู่กัน 1,500 คนเร็วมัวแต่ตกตะลึงกับความหล่อใช่ไหม <laughs> ตกตะลึงกับความหล่อแชร์ไม่เป็นการแชร์อะไรใช่ไหมไม่ได้นะครับทุกคนต้องแชร์ต้องเผื่อแผ่เพื่อนๆนะครับวันนี้จะมาคุณรู้ไหมนี่ ผมอ่านนะตั้งแต่อายุ13อ่ะ13 14ภาษาอังกฤษล้วนๆผมไม่อ่านภาษาไทยเนอะอ่านไม่รู้เรื่องไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่ากระแดะนะเว้ยไม่ใช่ว่าโตขึ้นมาจากโรงเรียนอินเตอร์ไม่ใช่นะตอนนั้นก็แกะทีละคำแปลว่าอะไรวะเปิดดิกเหรอเปิดดิกแต่ว่ามันอยากอ่านนะใจมันอยากอ่านพอว่าอ่านอะไรที่เรารักนะมันก็เก่งโดยธรรมชาติเก่งภาษาอังกฤษโดยธรรมชาติเลยเพราะว่าอ่านพวกนี้ผมแนะนำเลยนะถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะอ่านสิ่งที่ตัวเองรักโดยธรรมชาติอย่าไปเชื่อระบบการศึกษาเพราะว่า ตอนผมเรียนนะ อะไรวะเรียน ABAC ใช่ไหมปีแรก เขาก็ยัดเยียด เขาอยากให้เราเรียนภาษาอังกฤษด้วยยัดเยียดอะไรอะ บทความจากหนังสือ Time Magazine ที่แม่งอ่านยากสุดๆแล้วเป็น business จ๋าเลยแล้วเป็นธุรกิจจ๋าเลยโอ้ไม่มีใครอยากอ่านไม่มีใครอ่านรู้เรื่องทั้งชั้นน่ะขนาดผมภาษาอังกฤษเก่งประเด็นคือคุณจะต้องอ่านสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะเก่งขึ้นตลอดเวลานะครับหรือว่าฟังภาษาอังกฤษสิ่งที่คุณรักโอเคนั่นเป็นบทเรียนแถมแต่วันนี้แหละ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่นี่หน้าปกเป็นอย่างนี้นะดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ดังมากหนังสือเล่มนี้ดังมากนะครับชื่อว่า The Power of Your Subconscious Mind จิตใต้สำนึกพลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณหนังสือเล่มนี้โคตรเปลี่ยนชีวิตเลยเพราะบทแต่ละบทเนี่ยมันจะบอกว่า ใช้พลังจิตกับการความมั่งคั่งยังไงใช้พลังจิตกับโรครักษาโรคยังไงใช้พลังจิตกับ ความสุขยังไงแล้วก็มีตัวอย่างตลอดเลยนะเว้ยว่าพลังจิตกับ คนนี้ผู้หญิงคนนี้เอาพลังจิตไปแล้วทำให้สามีกลับมารักทำยังไงโอ้โหมันหนังสือเล่มนี้มันสุดยอดอ่ะแล้วก็วันนี้ผมจะมา สาธิตให้คุณดูเลย
บอกเลยว่า 2 อันที่เมื่อกี้อาจารย์ได้ train ลูกศิษย์ก่อนที่จะเข้าไลฟ์นะ มันว้าวมาก
ว้าวมาก
ว้าวมากมันทำให้รู้ว่า เฮ้ยจริงๆ ฉันนี่แหละ แม่งทำอะไรก็ได้ วันนี้ใครที่รู้สึกว่า ไอ้นู่นก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ มีข้ออ้างเยอะแยะ วันนี้นะคะ คุณจะได้มาปลดล็อกตัวเองผ่านไลฟ์นี้แบบสดๆ วันนี้หัวข้อ 4 เทคนิค train จิตดึงดูดความรวยเหลือเฟือ
อืม
คุณอยากมีความรวยเหลือเฟือสิ่งแรกที่จะต้อง train ตัวเองไม่ใช่ไปฝึกทักษะภายนอกที่คุณก็ยังไม่รู้ว่าทำไปแล้วจะได้ไหม
ใช่
แต่สิ่งแรกที่คุณจะต้อง train คือ train จิตของคุณเอง
อืม อืม
วันนี้อาจารย์มาให้4เทคนิคเอาเลยค่ะ
โอเคทุกคนนะฟังดีๆเริ่มต้นโฟกัสเลยนะครับ 1.5K แล้วไม่เป็นไรสอนเลยเดี๋ยวเขาเห็นเข้ามาเห็นเราทำอย่างเงี้ยเขาจะตกกระจายใครที่เข้ามาเดี๋ยวเขามาอยู่ดูย้อนหลังได้ผมกำลังจะสอนพิสูจน์เลยนะว่าพลังจิตของคุณมันยิ่งใหญ่แค่ไหนทุกคนมีพลังจิตเท่ากันหมดแต่ว่าบางคนเนี่ย จิตอ่อนเพราะเชื่อคนง่าย เข้าใจป่ะบางคนเชื่อหมอดูง่าย บางคนเชื่อคำสาปคนอื่นง่ายบางคนเชื่อแต่ไอ้เรื่องดีๆไม่รู้จักเชื่อเรื่องที่แบบว่าตรงข้ามกับคำสาปเขาอวยพรมาไม่ยอมเชื่ออย่างผมอวยพรไป5ข้อมาทำประจำ บางคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่เมื่อถ้าคนคนไหนเนี่ยแบบเชื่อจริงๆแล้วก็ เชื่อในแนวที่ว่าบางคนแบบใครสาปมาแล้วดันเชื่อนึกออกป่ะบางคนใครสาปมาแล้วแม่งคิดจน เป็นแบบนั้นจริงๆหรือว่าหมอดูทำนายอะไรมาแย่ๆใช่ไหมแล้วเขาดันไปเชื่อหรือกลัวไปเอง ก็เลยเป็นอย่างนั้นที่หมอดูว่าจริงๆจริงๆหมอดูไม่ได้พูด ไม่รู้ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแล้วก็แม่นไม่แม่นหรอกเพียงแต่ว่าพอดีคุณไปเชื่อแต่ว่าผมจะพิสูจน์เลยว่าแล้วผมจะบอกวิธีตอนสุดท้ายว่าทำยังไงพัฒนาพลังจิตของคุณและมีเป้าหมายคือทำยังไงให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นนี่คือเป้าหมายไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยทางด้านเงินอย่างเดียวแต่มั่งคั่งความสุขและมั่งคั่งสุขภาพมั่งคั่งความหน้าเด็กนะครับรวย <laughs> แล้วก็หน้าเด็กลงทุกวันสั่งได้นะนี่คุณรู้ป่าวว่าคุณสั่งได้คุณสั่งเซลล์ของคุณเนี่ยผมจะพิสูจน์ ให้คุณดูอ่ะ ใครทำอีกคนหนึ่งใหม่ทำพี่ทำก็ได้อ่ะโฟกัสที่พี่แล้วกันอ่ะคุณนะดูนะ นี่นะดูนะ งั้นใหม่มาจับมือพี่ไว้แล้วกัน นี่ผมจะทำงี้ประเด็นคือ
เพื่อการว่าอาจารย์ไม่ได้หมุนแขน
ใช่เดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนว่าผมจะทำอะไร เดี๋ยวคนมาดูทีหลังเขาจะหาว่า บัณฑิตแม่งแบบว่ามั่วเปล่าวะอ่ะ ผมจะทำให้อันนี้นะโดยไม่ใช้มือนะ แต่ว่าทำให้นี่มันหมุน โดยไม่เลื่อนมือเลย แล้วก็เพื่อที่จะแบบว่า ให้มัน stable ให้มันแบบว่านิ่งมั่นคงก็เลยต้องเอาแขนมาเท้าไว้กับนี่เข้าใจว่าไม่ใช่ว่าผมงี้แล้วก็มานั่งหมุนเข้าใจว่าผมจะใช้พลังจิตเนี่ย จริงๆทุกคนทำได้นะทุกคนทำได้ อันนี้มาให้มันมั่นคงเสร็จแล้วทำแบบนี้แล้วก็เพื่อให้มันมั่นคงไปอีกก็ไม่ได้มั่นใจว่าบัณฑิตไม่ได้ทำอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวให้ใหม่จับนี่เดี๋ยวทุกคนเข้ามาเดี๋ยวซูมเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้นะ โอเคแล้วจับมือไว้ จับมือไว้ไม่ให้เมื่อยโอเคนี่นะอันนิ่งแล้วนะนิ่งแล้วนะ โอเคทุกคนดูดีๆ โอเคคราวนี้ผมจะใช้จิต สั่งให้มันหมุนนะครับหมุนไปทางเนี้ย เนี่ยทางเนี้ย เขาเรียกอะไร เข็มตามเข็มนาฬิกา โอเคเริ่มแล้วนะพร้อมยังทุกคนเดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อยนึง เฮ้ยเห็นยัง เห็นยัง ทุกคนทำได้นะอย่าลืมให้กลับไปลองทำที่บ้าน เดี๋ยวผมจะทำให้มันแข็งเร็วกว่านี้ใหม่จับแน่นๆเลยไม่ต้องเกรงใจ
แน่นอยู่ค่ะ
ว้าวไหมว้าวไหมทุกคน
โอ้
ว้าวว้าว โอเคเดี๋ยวก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งรอบหนึ่งเดี๋ยวจะหาว่าฟลุกเดี๋ยวใหม่ใหม่ใหม่นิ่งก่อนตึ้ง
เอาทวนเข็มบ้างค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันโดนเขาโดนคอมเมนต์บังนะเขาโดนคอมเมนต์บังต้อง ต่ำลงมาอีกนิดนึง โอเคพร้อมยัง เขาโดนคอมเมนต์บังต้องให้กล้องต่ำมาอีกนิดนึง
ใน YouTube สามารถซ่อนข้อความแชท เพื่อดูชัดๆได้นะคะ
โอเค เดี๋ยวนะ นิ่งก่อนนิ่งก่อน โอเคนิ่งพอสมควรแล้ว โอเคผมจะทำให้มันหมุนอีกรอบนึงนะ แล้วทำให้หมุนแรงขึ้น โอเค
มีคนบอก Doctor Strange นะ
<laughs> Doctor Strange ผมไม่ได้เป่าลมนะ ไม่ใช่เป่าอย่างนี้นะ
มีคนบอกลมพัดหรือเปล่า
โอเคโอเคเจ๋งไหมเจ๋งไหมโอเคตบมือหน่อย โอเคมีบางทีผมก็ใช้แบบนี้นะนี้ก็หนักหน่อยใครมันก็จะได้หมุนได้มันก็หมุนได้เหมือนกันนะเดี๋ยวจะไม่ดู โอเคไม่เป็นไรทุกคนรู้ละทุกคนรู้ละแต่ประเด็นคือทุกคนกลับไปลองทำดูนะครับอันนี้ก็ใช้อะไรเชือกกับไอ้นั่นธรรมดาอะไรอะ พวงกุญแจพวงกุญแจธรรมดาอันนี้นะครับทุกคนทำได้หมดทำไมรู้ไหม เพราะว่าฟังดีๆนี่พอทำนี่ปุ๊บมา 1.9K เลยเว้ย โอเคฟังดีๆทำไมมันเป็นเหตุผลอย่างนี้เพราะทุกเซลล์ในร่างกายของคุณมันฟังจิตของคุณอยู่ตลอดเวลา ฟังอีกทีนะ ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณมันฟังจิตของคุณอยู่ตลอดเวลา แปลว่าอะไรเวลาคุณพูดอะไรกับตัวเอง มันรับฟังหมดแล้วมันไปพยายามทำให้เกิดขึ้นโดยคุณไม่รู้ตัว เมื่อกี้นี้ผมก็ทำไม่รู้ตัวเมื่อกี้แบบตั้งใจไหมเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวพวกคุณจะคิดว่าผมมานั่งหมุนเองไงเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณเองก็ทำได้เพราะอะไรรู้ป่ะอันนี้ด็อกเตอร์อะไรวะ ดีพักโชปรารู้จักป่ะดีพักโชปราเป็นผู้นำจิตวิญญาณคนหนึ่งของโลกแต่ว่าเป็นหมอมาก่อนนะเป็นหมอในบอสตันเป็นหัวหน้าหมอโรงพยาบาลใหญ่เลยในบอสตันแล้วเขาเลิก การแพทย์ออกมาเพราะว่า เขาไม่ชอบเขาเลยอยากจะมาสอนคนเรื่องจิตวิญญาณเขียนหนังสือดังมากดร.ดีพักโชปรา เขาออกรายการของโอปรารู้จักไหมโอปราวินฟรีออกรายการของโอปราแล้วสอนเขาเรื่องนี้ คุณไปดูเลยไป search ดูเลยว่าดีพักโชปราโอปรา Power of Mind ไป search คำนี้คุณจะเห็นเลยเขาทำแบบนี้นะแล้วผมก็มาลองทำดูก็ใช่เลยประเด็นคือ ทุกเซลล์ของร่างกายคุณมันฟังจิตของคุณ แล้วมันไปทำให้มันเกิด เช่นอย่างเช่นผมอะผมรู้ว่าถ้าผมสั่งจิตของตัวเองทุกวันว่าฉันหน้าเด็กลงทุกวัน มันก็ไปทำให้มันเกิดโดยที่เราไม่รู้ตัว เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเยอะโอเคป่ะเราไม่ต้องไปนั่งทำศัลยกรรมไม่ต้องไปนั่งทำโน่นนี่มันจัดเรียงของมันเองเพราะคุณได้เซลล์ใหม่ทุกกี่เดือนวะ6 เดือนที่ผมเคยไปอ่านมานะคุณได้เซลล์ใหม่ทุก6 เดือนจริงๆหน้าคุณควรจะเป็นหน้าเด็ก6 เดือนหน้าเท่าเด็ก6 เดือนทุกครั้งอ่ะเจอกันก็เหมือนเด็ก6 เดือนเข้าใจเปล่าเพราะคุณได้เซลล์ใหม่ทั้งร่างกาย จริงๆถ้าเราไม่มีความจำเลยนะถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีความจำเลยนะ คุณจะเหมือนกับว่า เด็กตลอดเวลาแล้วคุณก็ใส่ความจำอันใหม่เข้าไป